เนี่ย
ฉันก็ไม่เคยเตี้ยขนาดนี้เลยเนี่ย
เตี้ยอยู่แล้วเองอ่ะ
แกด่าฉันเหรอฮะ
อยู่นี่
ไหนโอ้ยยิ่งวัดอยู่มองไม่เห็นแหละ
อยู่ อยู่นี่
ไหน
โอ้หนังสือใหญ่มาก มีหลากสีเลยตรงนี้อ่ะ
โอ้โหไม่หลากสีเลยอ่ะ
เออแต่ไม่มีหนังสือการ์ตูนอ่ะเสียใจจัง
ได้ยังไงอ่ะถ้าบนโลกนี้ไม่มีมังงะ บนโลกนี้ก็อย่ามีชีวิตกันอยู่เลยดีกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราไปห้องอื่นไหม
มังงะนี่สำคัญนะ
ไปห้องอื่นกันไหม
ไปสิปากำลังเดินไปอยู่
อุ้ยโมโนคุมะ
ฮะ
เจอห้องคอมอ่ะ
โมโนคุมะ
โอ้ห้องคอม
เดี๋ยวขอดูดิเปิดอะไรทิ้งไว้ไหมห้องคอม ขอดูสิ เหมือนมีคนอุ้ย <gasps> แสดงว่า เจ้าของบ้านนี้ชอบแมว
จริงหรือเปล่าเจ้าของบ้านนี้ชอบแมวเหรอ
ใช่
โอ้
ไม่ชอบหมีอย่างเอง
ไอ้บ้าเอ้ยฉันจะฆ่าแก
<laughs> ว้ายยศ
แล้วไม่เห็นน่ารักเลยหมีน่ารักออกตั้งเยอะฉันน่ะเป็นหมีหมีน่ารักที่สุดบอกไว้ก่อนเลยหมีมันน่ารักมากแมวอะสู้หมีไม่ได้หรอกหมีอะกินแมวรู้เปล่า
มีกินแมวว้าย
ให้ราชสีให้ราชสีแมวมาเลยก็ได้ฉันน่ะตบมันเกลี้ยงเลย
อย่าเห็นว่าหนีนะ
ไม่หนีหรอกฉันน่ะเป็นหมีหมีที่มีความโหดมาก
เบื่อจริงเบื่อคนแหลกจริง เอ๊ะ เฮ้ย ว้าว ห้องนอน
Oh my God.
โอ้โห
โอ้โห
จะนอนยังไงเนี่ยทีนี้เนี่ย โอ้เดี๋ยวนะตรงนี้ปีนได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีถนนเลยอะ
ไหนถนนตรงไหนอะ
เนี่ยมีถนนน่ะเอาไว้ขับรถเล่น
มันต้องมีรถแน่ๆตรงนี้แถวนี้
ใช่ดูดิอ่ะคันนี้
ไหนไหน
อ่ะคันนี้ไปนอนอาจารย์บอดี้ขับรถแล้วว้าวงอน โอ้ดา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 โอ้โอ้ โอ้ชนชนชน อ๋อ จืดเบรก
นี่จิ๊บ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 
ไหนโมโนคุมะขับมาสิ
ไม่ได้ฉันรีบโชว์ก่อนแป๊บนึง
โอ้โหอย่างเท่ อะไรเนี่ย รถจะคว่ำไหมน่ะ
อ่า
มันขึ้นเตียงไม่ได้เหรอเนี่ยฮะ ไอ้ข้างบนนี่มันไม่มีใครนอนเหรอเนี่ยฮะ
เออมันไม่มีใครนอนหรือไงเนี่ย
เอองั้นพวกเราจองเนาะ
นี่ดูนู่นเลยดูนู่นดูนู่น
ฮะดูอะไร
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยโอ้โอ้ my god no โอ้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  เฮ้ยเราต้องค่อยๆย่องลงไป เงียบเงียบโมโนคุมะ ไปไหนแล้วอะลงไปแล้วเหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ตก
ลงด้วยลงด้วย เอออะ เร็วรีบหนีเร็วรีบหนีเร็วรีบหนีเร็ว อ้อมไปอ้อมไป อ้อมอ้อมอย่าให้มันเห็นโมโนคุมะไปเร็ว ไปอีกห้องนึง อุ้ย ทำไมแกนนี่มันตัวใหญ่อะ ไหนดูใต้กระโปรงมาสิ โอ้ my god แกนนี่ไปแล้ว โอ้ โมโนคุมะเราต้องไปอยู่อีกห้องนึงนะเนี่ย
ได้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 
เออ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวห้องไหนดีเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหวตัวทันทุกคน ไปห้องท้ายๆเลยดีกว่า โมโนคุมะไปไหนแล้วเนี่ย ไปก่อนแล้วนะ ฮัลโหล
เหรอ
ไปไหน
เงียบก่อนฉันแอบมันอยู่ฉันแอบมันอยู่แอบคนละที่กับฉันเลย
อ๋อได้เลย โมโนคุมะอะไรของมันเนี่ยมันโดนจับกินแล้วเหรอเดี๋ยวนะ เอ๊ะตรงนี้อะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว เราหลบตรงนี้น่าจะดีนะทุกคน เอ๊ะอุ๊ย นี่มันส้วมนี่ เออ เจ้าโมโนคุมะนี่มันไปไหนของมันเนี่ย เอาล่ะเราขึ้นมาแล้ว น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วตรงนี้ทุกคน ฮึด ไอ้ยะ ว้าว โอ้ โมโนคุมะต้องชอบแน่ๆเลย นี่มันอ่างยักษ์ดิ สวยงามมากทุกคนดูดิ โอ้โหมีแชมพูมีแบบที่อาบน้ำเตรียมพร้อมเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีเรือสิแป๊บนึงนะ เรามีเรือเปล่า เออถ้าจะไม่มีแฮะ แป๊บนึงนะ อยากได้เรือ เมื่อกี้เห็น นี่ไง ว้าว มาแล้ว
นี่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 ฉันมาแล้วที่ฉันแอบอยู่
ขึ้นอ๋อโมโนคุมะดู
ไปด้วยคนดีสิ ฉันบ้างที่ฉันอยากเล่นบ้างอ่ะ
อ่ะอยากเล่นเหรอได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอ่ะ
ใช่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 
ขึ้นมาเลยเนี่ย
ปุ๊บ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 
ขึ้นเลยขึ้นเลย นั่นแหละ
ยายหลับแล้วล่ะ
ขึ้นได้ไหม
ได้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 
กด E ขึ้นเลย นั่นแหละว้าว โมโนคุมะเป็นไรทำไมเสียงกระตุก
ชนแล้ว
คือเนี่ยที่จริงอ่ะไม่ใช่เน็ตไม่ดีหรอกนะฉันน่ะมีพลังวิเศษฉันบอกไว้ก่อนเลย
ว่าดูดาวหางมาชนแล้วว่าดูนี่
หรอ
พลังฉันน่ะมันสามารถแบบว่า warp ได้
Oh my god.
วาร์ปได้อะไรเราเน็ตกระตุกชัด
เออ ใช่ใช่ เอ้ยฉันไม่ใช่เน็ตกระตุกฉันน่ะ warp ได้พลังฉันน่ะจริงๆเน็ตกระตุกที่ไหนเน็ตฉันน่ะวิ่งอ่ะ10
ๆหรอ
ล้านเมก
โอ้10 ล้านเป็นอย่างนี้กระตุกไหม
ไปเลยแล้วก็ออกมา
ไอ้ ไม่กระตุกฉันจะมีลูกพันเป็นไงล่ะ
โอ๊ย กระตุกไหมอย่างเงี้ย
ไม่กระตุกแล้วนี่ไงล่ะ
โอ้ไม่โดนโอ้ยดิฟโอ้ยดิฟ ดิฟหลบดิฟหลบโอ้โหดิฟหลบ โอ้สุดยอด
เป็นไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวฉันบอกแล้วว่าเนี่ยฉันน่ะ ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยไม่เอาไม่เอาปล่อยปล่อยเขาลงน้ำเขาลงน้ำเดี๋ยวเรือพัง
เอาลงน้ำก็ได้โอ้จมเลยบูม
แล้วปล่อย ไปใจ
บูม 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 บูมตู นี่แน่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  จมไปซะ
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
จบ สนุกบ้าอะไรเล่า
ยิบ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 เฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ย
อะไรหรอ
หันหลัง
ฮะ
หันหลังไปสิ
ตานามาจี
อ่ะกแกรนดี้ จบเร็วลุยดำน้ำเร็วบุ๋ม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 
บอกไอ้ไล่เสือนะ
วันนี้ไปไหนแม่
หืม
วันนี้แม่ไปไหน
แววรถจะแววรถ
จะไปเอารถ
แล้วทำไม ทำไมต้องเอา หนูอยากเอาลูกภาพหนูอยากไปด้วย
จะไปเอารถก่อนแล้วก็ไปเอารูปภาพ
หนู ไปเอารถหนูไปได้ไหม
หืม
เอารถหนูไปได้ไหม
ไปได้แต่ไม่ได้ลงรถนะ
โอเค บ้า
วัด
แค่เน็ตก่อนก็ได้เผื่อไม่มี
ไม่แชร์หรอกขึ้นรถก็เล่นนั่งรถไม่ต้องเล่นแล้ว พักมั่ง
อ๋อ
ชมวิวมั่ง เดี๋ยวมันก็จะเครียดเล่นทั้งวัน
อีกสักปีพอทันกันไปก่อน
ถ้าหนูอยากเล่นหนูก็นั่งเล่นอยู่บ้านดีกว่านั่งรถไปก็
หมดเวลาเล่นนานแล้วแม่ลืมบอก
สายไปสายมาสายไปสายมาตาแล้วก็จะเสียง่าย
หมดเวลาเล่นแล้วหมดเวลาเล่นแล้ว
หนูเอาไว้ในรถก็ได้
เอาไว้บ้านเลยค่ะลูก หมดเวลาเล่นแล้วชาร์จแบตไหม
แม่ก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้
เอาแม่จะติดต่อกับทางร้านเขายังไง
ก็เอาโทรศัพท์หนูไป
เอาแล้วหนูมีเบอร์เขาเหรอ
มี
มียังไง
034567789